เอาแม่เบียร์น้องเอาให้นั่น เอา เขาบอกว่ากินบำรุงสมองมากกินที่หนังสือเยอะ ขอบคุณค่ะ มันฝากมาก็ฝากได้ไม่ฝากได้แต่ต้องให้ เวลาเขาเปิดรถปุ๊บเนี่ยไปเอาลงมาไว้ แล้วก็ตอนนี้ก็ จะเอาเงินไปไว้ตอนแรกจะเอาครอบครัวไปไว้นี่กันนั่นแล้วเขาเปิดรถปุ๊บเราก็ลง เพราะไม่ว่าให้คนนึงเอาความลงให้ กบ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  หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนคลุกครอง
พ่อ ข้าวหมู แก้วหมู
ต้องไปส่งไหม
ไปต้องไป
ได้
สวัสดีค่ะ
เอออย่ากินเดี๋ยว
พ่อ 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 พ่อไปละจ้า
เสื้อดำไม่ต้องบอกเสื้อดำไม่ต้องบอก
พ่อ
เสื้อดำไม่ต้องบอกปล่อยเขาไปเหอะเดี๋ยวเขาก็ไปเจออยู่หน้าเวทีลูก
โอ้วัดต้นโอ้ วัดได้ยังไงโอ้เนี่ย โอ้ วัดมาส่งลูกสาว
ออกไงอ่ะ ออกไง
ว่าได้ขึ้นอีกวะเนี่ย ไม่ได้ขึ้นแล้ว
ออกไง ออกยังไง ถอยหลังยาวไหม ให้พี่นนท์โบกให้เด้อ
ออกไงเรามายังไงนี่ เราขึ้นมายังไง
ยอมกันไม่ดีครับ เดี๋ยวตกลงกันได้ยังว่า ใครจะบอกทาง พี่หมอนตกลงกันได้ยังว่าใครจะบอกทาง
ไม่มีใครรู้ทางค่ะ
ไม่ใช่ไอ้นี่บอกว่าถึงแล้วอะ นั่นไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเป็นเวที
ลานตอน ลานตอนเล็บ
เจอกันซอ
รักนะแสดง
ไข่นอก
ฮะ ก็ไม่รู้ ก็บอกรักนะแสดงไม่มีการแสดงแสดงไม่มีใครให้รัก
ไปหมูกันแล้วครับ
อ๋อรู้แล้วมันตีรถคันนี้ฝ้าออก เนี่ยตีรถ99นี่แหม
อ๋อมันไปได้อยู่
บ่ได้มันตีรถ99นี่ เนี่ยตีรถ99เนี่ย ครูครับสังสวยวิไล ล่างมันนี่เด้อ สมัยจะร้องกล่อมบูเบาๆอาทิตย์จะร้องกล่อมครูเบาเบา โอเคเจอกันเมื่อชาติต้องการนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องสกุลพลเอาไปแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์กันแล้วกันนะคะเมืองสกุงช่องเรางดดราม่างดเพียบนะคะด่ามากูด่าสวนอย่างเดียวนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วเก็บของก่อนจะนอนแล้วค่ะ พักผ่อนนะคะน้องกลับแล้วก็จะเก็บ ของแล้ว โอเคเจอกันเด้อวันนี้มาส่ง วันแรก